มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา ต่อไปนะฮะเอาแลบลิ้นออกมาครับแลบลิ้นออกมา
ไปขามเนี่ย
อันนี้เป็นการแก้เขาเรียกว่า เส้นเนี่ยมันแข็งเส้นที่ลิ้นคุณมันแข็ง
แข็งไม่ใช่
ลอง อะไร
ไม่แข็งไปอ่ะ
ไม่อันนี้ไม่แข็งฮะ
อ่อนอ่อนนะ
อ่อนนะ
โอเคอ่ะจะจับจะจับจะจับ
จะหนีไป
ที่น่าจะตกใจ
อันนี้มันช่วยได้ยังไงครับ
ลองจับดูนะฮะ
เอาได้
นิ่มๆนะโอเคเอาแลบออกมาเดี๋ยวมันต้นทำอะไร
โอเค
ออกมาเดี๋ยวลองอันนี้หน่อยฮะ
ครับผม
อ่ะแลบลิ้นครับ โทษนะ กว้างๆเลยเอากว้างๆเอากว้าง
โอเคค่ะ
อมนิดนึงอมนิดนึง อ่ะแล้วก็ทำเงี้ย เอาให้ทั่วปากเลย โอเคอ่ะ อีกสักเพลงหนึ่งฮะ
ได้ครับ
อีกสักเพลงเชิญครับ
เป็นไง
ไก่จ๋า
ไก่จ๋า โอเคไก่จ๋า ดังยินเรียกว่าจริงเลย
เอาเลยลน ทำไมเป็นอย่างนั้นคุณหมอล่วงแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้คุณพ่อกับคุณลูกนะฮะไปนั่งรอหมอตรงนู้นก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับหมอจ๋า หยอกเล่นครับ
จะให้หมอรักษาอะไรครับ
ครับผม จะมารักษา
ทำอะไรครับ
เรื่องศัลยกรรมใบหน้าให้ผมหน่อยครับ
เฮ้ยนี่คุณก็หล่อแล้วนะ
ผมอยากหล่อเองครับหมอครับให้แบบให้สาวๆตอมเลยครับ
เอาความหล่อเพิ่มเหรอ
ใช่ครับ
คุณไม่กลัวเจ็บเหรอฮะ
ไม่กลัวครับผมยังไงก็ได้ครับ
ได้
หมอ
งั้นคุณเอาจะให้ทำอะไรก่อนครับ
จมูก
เสริมจมูกเหรอ
ได้ไหมครับ
ผมว่าเสริมเทียมไปก่อนแล้วกันเนาะลองดูก่อนว่ามันโอเคไหมโด่งขนาดนี้ถ้าว่าคุณชอบแล้วปุ๊บแล้วก็พรุ่งนี้เซ็นอนุมัติรับการผ่าตัด
แล้วแต่หมอเลย
อันนี้ผมเสริมให้ไปก่อนแล้วกัน
ได้ครับได้
นะครับอ่ะคุณพยาบาลเตรียม
ได้ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ลองดึงดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ จมูกต้องขึ้นอีกหน่อยไหมคะ
คุณพยาบาลจัดการได้เลยฮะเชิญเลยครับ
เอ้า
เดี๋ยวจะเอากล้องมาป่ะเดี๋ยวถ่ายรูปไปนะ
อ่า
เอาหูยาวออกมาขนาดนี้เนาะประมาณนี้เนาะ
โอ้ ดีครับดีครับหมอ
เอาประมาณนี้แล้วกันอ่ะฝั่งนี้
โอเคครับ
นะครับเอาฝั่งนี้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ปากก็ประมาณนี้นะ
ได้ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้ จมูกก็เอาขนาดนี้
ได้
ลื้อดีกว่าลื้อ ไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละออกละ
โอ้โห
ไม่เอามาหมอไม่ทำแล้ว
ใจน้อยอ่ะ
อ่ะตกลงแล้วนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณมาทำหูทำจมูกทำปาก
ครับผม ครับ
แต่วันนี้เหลาคางไปก่อนดีกว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวผมเหลาคางให้คุณก่อน
ต้องค้างใช่ค่ะนี่มัน
คางคุณจะไม่เรียว
จะเอาให้เหมือนตั๊กบริบูรณ์เลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากเลยครับโอ้โหไอดอลผมเลย
พร้อมเหลาคางไหมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
เราเอาเลย
พร้อมนะครับเหลาคางครับ ป้า
คุณหมอครับ ถ้าอย่างนั้นคางผมไม่รีบครับเอาไว้คราวหน้าดีกว่า
เอาไม่ทำไปเลยฮะ
ไม่ไหวแล้วครับตั้งแต่หนีบจมูกแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ
คุณขา
คุณหมอคะคุณหมอ
เอา
คุณหมออยู่นี่ค่ะ
คนไหนคะ
นี่ค่ะนี่นั่งนี่ค่ะ
อยู่นี่ครับหมออยู่นี่
อ๋อ
เอาไปเป็นอะไรมาคะเนี่ย
คุณหมอมีอะไรฮะ
คุณหมอตอนวันนี้ที่รักษาไปอะค่ะ
เอามีอะไรอีกฮะ
พอกินยาไปนะความจำดีขึ้นเลยไอ้กุญแจลูกกุญแจบ้านไว้ไหนจำได้หมดเลย
แสดงว่ายาได้ผล
แต่มันมีผลกระทบ เพราะตั้งแต่ออกจากคลินิกหมอไปอะตามองไม่เห็น
ออกคลินิกไปตาเอาไม่เห็น
ตั้งแต่คุยกับหมอไปออกจากคลินิกไปตาไม่ค่อยเห็นละ
ตอนอยู่กับหมอเมื่อกี้
เห็น
เห็นอยู่พอออกไปปุ๊บ
ไม่เห็น
อ๋อ
ยามีเอฟเฟกต์
ไม่ใช่มีเอฟเฟกต์ไม่เกี่ยวกับยาเลยฮะ
อ้าวแล้วมันเกี่ยวกับอะไรหมอ
คุณมองเห็นหมอไหม
เห็นลางๆ
ลางๆ
ตอนแรกเห็นชัดนะนี่เห็นลาง
พอกลับบ้านไป
ยิ่งเห็นลางๆใหญ่เลย
นั่งตรงนี้ก็ไม่เห็น
เห็นแต่เบอร์เนี่ยใช่
เบอร์ คุณไม่ได้เป็นอะไรหรอครับ คุณลืมแว่นนะ
ฮะ จริงเหรอ
คุณลองใส่แว่น
ใส่แล้วจะเห็นเหรอคะ
คุณลองใส่ดู เห็นไหม
เหมือนเดิมนะ
มองไม่เห็นคุณมาใกล้ๆผมหน่อย
ไม่ เอาเยอะ
อย่างนี้มันกระตุ้นเส้นประสาทตา
เป็นที่ยาหรือว่าอ๋อใช่ภาษา
เส้นประสาทตาคุณแลบลิ้นได้ไหมฮะ แลบลิ้นสิครับ
เอา
เห็นยัง
จะรักษาเส้นประสาทตาก่อน
ไม่เริ่มจากซิกซี่ก่อนเหรอคะ
ไม่เลยหรือซีกนี้เลย
อ๋อเฮ้ย เอาไปไว้ตรงนี้ซะแล้ว
แม่จริงๆเลยคุณเนี่ย
เห็นแล้วคุณหมอ
เอาเรียบร้อยหายแล้ว
ไปที่ขอบคุณค่ะโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวสวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับ
ถึงว่าคุณพี่ต้องมาอีกได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์บึ้ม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 คุณพี่ใช่ไหมคะ
รู้ได้ไงว่าผมชอบเบิ้ลเพราะว่าไวๆเข้มข้นจนต้องเบิ้ลคุณพยาบาลรู้ใจผมจริงๆ
วันนี้จัดเท่าไหร่คะ
สองครับ
สองลัง
ใช่ครับสองลังครับ
คุณก็จะเล่นมุก
ไม่มีมุกครับ
รอช็อตกันอยู่เนี่ยค่ะ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
น้อง
ขา
โอ้ยสวัสดีค่ะสกีให้บริการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์สินค้าบ้านเครื่องมือช่างและฮาร์ดแวร์ซื้อง่ายจ่ายสบายครบจบในที่เดียวค่ะคุณพี่
จ้า นี่พี่อยากได้แบบว่าน้ำยาล้างรถของ
จ๋า
3M อ่ะคือแบบพี่ชอบมากเลยนะสีแดงอ่ะรถพี่ก็แดงเสื้อพี่ก็แดง
อุ้ย โอ้โหคุณพี่นี่ตาถึงจริงๆเลยนะคะตอนนี้เรามีบริการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ง่ายมากๆเพียงแค่คุณพี่นะคะสแกน QR code และทำตามขั้นตอนหรือจะไปที่ Line @สกีออนไลน์ก็ได้นะคะ
อุ้ยแล้วข่าวว่าพี่แบบสั่งซื้อแบบเนี้ย
ค่ะ
หลายวันไม่กว่าจะถึงอ่ะ
โอ้โหไม่นานเลยคุณพี่เรามีบริการส่งด่วนภายใน3ชั่วโมงหรือจะเป็น same day จัดส่งภายใน1วันเลยค่ะ
อุ้ยเลิศอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวพี่เอา1โหล
เป็นไง สุดยอดเลยไหมล่ะ
จัดให้พี่หน่อยเลยนะ1 โหลนะ
ได้เลยค่ะคุณพี่
โอ้
ใช้ดี
ส่ง
เย่
มากเลยนะ
ที่เดิม
โอ้
ใช่ ทำกายภาพที่ไหนลุง
โอ้ตาบ้าฮิปฮอปไงแรปอ่ะแรปอ่ะ
โอ้โห แต่งตัวไม่เข้ากับตัวเองเลย
แรปอ่ะ แรปเยอะ
เล็บโย่ไม่ใช่เล็บเยอะ
<coughs> อยากจะแซบแว่
ทราบว่า
อยากทราบว่า น้องเป็นคนเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่คนเลยค่ะหนูเป็นคนใต้ค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ผมคนใต้
ใช่
ถึงว่าหน้าตาไม่เหมือนคนเลย
อุ้ย พี่กำลังจะชมหนูว่าหนูสวยเหมือนนางฟ้าใช่ไหม
จะบอกว่าหน้าเหมือนรองเท้าแตะ
ไม่พูดเลยอะ
ไม่ใช่ใจเย็นสิจ้าที่ถามว่าน้องเป็นคนเลยหรือเปล่าเนี่ย ก็อยากจะรู้ว่ามันเหมือนไก่ไหมวงเวียนชีวิตอะไก่เนี่ย มันเกิดมามันไม่ใช่เป็นไก่เลยนะ มันเป็นไข่มาก่อนแล้วเป็นไก่ทีหลังแฮ่จบไปหนึ่งมุก
ลูกไม่เล่นด้วยเหรออยู่บ้านอะลูกไม่เล่นด้วยเหรอ
ล้อเล่น <laughs> เอางี้ดีกว่าเอางี้เดี๋ยวพา
อุ้ยอย่าแตะสิคะ
ไปเลี้ยงน้ำไหม
อุ้ยไม่เอาหรอกค่ะไม่กินหรอกค่ะคือพอดีหนูอะน้ำอะไรพวกนี้หรือข้าวอะไรพวกนี้หนูทำทานเอง
โอ้ยอะไรจะประหยัดขนาดนั้น
หนูไม่ได้ประหยัดค่ะแต่หนูทำตามคำสั่งสอนของพระ
พระท่านสอนยังไงจ๊ะ
พอดีหนูไปวัดมาค่ะเมื่อหลายวันก่อนนะคะและพระท่านบอกมาว่าให้หนูน่ะทำทานเยอะๆค่ะ
อ๋อเธอก็เลยกลับมาทำน้ำทำอาหารทานที่บ้าน
ช่วยทำทานเอง
บ้าแล้วบ้าแล้ว
อะไรอะคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นพระท่านสอนให้ทำบุญทำทานเยอะๆไม่ใช่ว่ามาทำน้ำมาทำอาหารทาน
เอ้าอันนี้เรื่องจริงเหรอคะเนี่ย
โอ้ยตายตาย
เข้าใจผิดหมดเลยอะ
โอ้ยตายตายโอ้ยโอ้ยคัน
เอาไม่เกาหัว
คัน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 ทั้งหัวทั้งหมวกเลย
โอ๊ยหลวงพ่อ
เจริญพรทำน้ำทำทานทานนะ โอ้ยไม่ใช่พระ
เหมือนเลยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยตาย
แล้วอะไรอ่ะ
เบญชลาทิศเบญชลาทิศ
อะไรครับเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
จะเล่นมุกอีกเหรอคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสบายดีไหมครับ
โอ้โหคุณหมอถามไม่ดูสภาพแบบนี้สบายดีเหรอครับ
ก็ถามที่ดีทำไมต้องกวนหมอแล้วครับ
ผมไม่ได้กวนครับ
ผมถามว่าคุณเป็นอะไรมาโดนอะไรมา
อ๋อผมเป็นมอไซค์วินครับ
เป็นหมอ นี่กวนหมอหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้กวนครับ
คืออาการคุณที่มาหาหมอเนี่ยคุณเป็นอะไร
ผมโดนแทงครับหมอ
โดนแทง
ครับ
เอ้าทำอีท่าไหนเขาแทงมาแล้วครับ
ไม่ได้ทำอีท่าไหนเลยผมแค่ยืนทำท่าอย่างเงี้ยมันก็แทงผมเลยครับ
มัน
มันไม่ได้แทงธรรมดาครับผมถามแทงปุ๊บแล้วทำไมด้ามตรงปลายไม่ออกทางนี้มันขึ้นทางนี้มันบอกแทงงัด
แทงงัดยังไง
งัดไงบอกแทงงัดเดียวเรือก็ลมแน่ ผมพยายามอารมณ์ดีข่มความเจ็บไว้ครับ
โทษทีฮะยืนนิ่งๆนะฮะ หัวการหนักแล้วเนี่ย แต่หัวใจก็ยังเต้นดีปกติอยู่คุณออกกำลังไหม
ผมออกกำลังกายครับ
เหรอ
ผมวิดพื้นทีประมาณเซตละ 2,000 ที
โอ้กี่เซตฮะเนี่ย
4 เซต
4 เซต 8,000
ครับผม
แข็งแรงมากเลยนะเนี่ย
ครับ
แล้ววิ่งลู่ไหมเดินลู่ไหม
วิ่งครับ
ขามีแรงดี
ขาแข็งแรงมากครับ
เนี่ยทำให้คุณแข็งแรงอย่างนี้คุณถึงทนได้ไง
ครับผมเวลาวิ่งแล้วพองครับพอง
ฮะ
พองครับ
ใส่รองเท้าเปล่า
ใส่ครับ
กระพอง
ใส่ก็พอง
แล้วใส่ถุงเท้าเปล่า
ใส่ครับ
ใส่ไว้ที่ไหน
ใส่ไว้ที่มือครับ
คุณยังตลกได้
โอ้ผมกบความเจ็บปวด
โอ้ดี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 ไอ้กล้ามนี่มีอะไรฮะดัมเบลใช่ไหม
อ๋อผมยกดัมเบลครับ
ดัมเบล
ถ้าวันไหนโมโหก็ยกเมียทุ่มครับ
โอ้โหแล้วมีวิ่งลู่ไหม
มีครับ
ไอ้ลู่วิ่งนี่มีไอ้จอที่ฟังเพลงได้ดูทีวีได้ไหม
ใช่ครับมีกดสตาร์ทมีกดปิดมีอะไรหมดมีจอครับ
โอ้มีจอใช่ไหม
ครับผม
ไอ้เก็บพับเก็บหรือว่ามันสไลด์ขึ้นมาเองเอางี้ดีกว่าผมมีแคตตาล็อกให้คุณดูคุณชอบนะ
อะไรอ่ะขายของแล้ว
ขายลูกวิ่งครับ
ขายออกกำลังกาย
รักษาผมก่อนดีกว่า
ได้
ไอ้ลูกวิ่งเก็บไว้ก่อนครับผมหายดีแล้วผมจะมาซื้อ
ได้ คุณยืนตรงๆนะยกมือขึ้นฮะยกมือขึ้น
ครับ
โทษทีนะ
ครับ
อุ้ยกลัว
เจ็บไหมจะจบงี้เจ็บไหม
เจ็บที่ครับ
โทษทีนะ
โอ้ย
คุณอย่างงอตัวผมอยากเห็นมันดิ้ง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  เฮ้ยมันงี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย มันไม่นิ่งนะ
ชอบ
มันตวัดอย่างงี้นะคุณ
คืออันนี้มีดมันอ่อนครับมันไม่ใช่มีดแถวไอ้อะไรอรัญยิกอะไรมัน
อ๋อใช่ใช่ใช่ไม่ใช่สปาร์ต้า
ครับผม
คุณหมอ
นี่บอกผลไม้ธรรมดา
เราสามคนไม่หาหมอแล้วพวกเราขอกลับบ้านไปได้ไหมคะ
คุณให้กำลังใจเขาก่อนสิ
เราเห็นมีดจัดแล้วเรา
คุณหมอเล่นมีดซะแล้วอ่ะ
คุณเจ็บไหม
ฮะอุ้ยไม่เจ็บครับ
เฮ้ย ข้างหน้าข้างหน้า ผมดันเข้าไปอย่างงี้
โ
โอ้ย
ทษ
โทษที
โอ้โหผมเจ็บตั้งแต่โดนแทงแล้วคุณมาย้ำอีกทำไมครับคุณหมอ
เอางี้ คุณพอมีเวลาเนาะคุณนั่งดีๆนะระวังไอ้
เอ็นหลังเอ็นหลังนั่งเอ็นหลังหน่อย
เอ็นหลังได้ไหมเอ็นหลัง
โอ้ย
ยันมันยัน
นั่งลำบากไว้
เดี๋ยวผมนั่งงี้แล้วกันครับ
ได้ได้คุณนั่งเอาไงเอาให้ถนัดอะนั่งไง
เอางี้แล้วกัน
ลึกเข้าไปอีกค่ะ
ผมยืนเอาก็ได้ครับ
ยื
ยืนครับหมอ ครับผม
ยังไงครับ
มันต้องแบบ
อย่าทำอะไรพยาบาลผมนะ
ไม่ใช่ผมยืนเอาก็ได้ครับไม่ต้องนั่ง
อ๋อยืนให้เขาถามประวัติได้
ครับผม
เชิญเชิญเชิญ
ยืนรอก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
คุณพี่คะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อบุญทองครับ บุญทองหานจางสิทธิ์
หาอะไรคะ
หาอะไรพยาบาล
ปากกาค่ะ
เฮ้ย
ปากกาไม่รู้อยู่ไหนแล้วคุณพี่คะคุณพี่พกปากกามาไหมคะ
นี่ ผมเป็นคนไข้คุณมาถามหาปากกากับผมคุณเป็นพยาบาลคุณไม่พกปากกาเลยเหรอ
ก็มันพกมาค่ะแต่ไม่รู้เมื่อกี้ไปวางลืมไว้ไหนหนูก็ถามมาคุณพี่เผื่อจะพกปากกามาด้วยค่ะ
ไม่ได้พกครับผมรีบมาไม่ได้พกครับ
ไม่ได้พกมาเหรอคะ
ผมไม่ได้ทำบัญชีไม่มีปากกาครับ
เฮ้ยคุณพี่ขาตอนคุณพี่เข้ามาเนี่ยคุณพี่เห็นร้านขายของชำหน้าปากซอยไหมคะ
เห็นครับอยู่ตรงโค้งนั้นแหละครับ
เอ้ยนั่นแหละค่ะคุณพี่เดินไปซื้อปากกาให้หนูหน่อยค่ะ
ไปซื้อได้ยังไงผมเดินไม่ไหว
นี่คุณพี่เดินไม่ไหวคุณพี่ก็ปั่นจักรยานไปสิคะ
เร็วดีเหมือนกัน
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
อืมปัดฝุ่นกันหน่
โอ้โห
อยปัด โอ้ย
รอมานานสวยมากๆเลย
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวไม่เล่นมุกหนูสวยหรอ
หนูก็สวยเหมือนกัน แต่ AJEV Bike เนี่ยสวยกว่านิดนึง
โอ้ยใช่อยู่แล้วค่ะพี่ AJEV Bike Ride of the Future การขับขี่แห่งอนาคต รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 100% เงียบไร้มลพิษ น้ำมันแพงแค่ไหนก็ไม่เป็นปัญหาประหยัดมากกว่าแถมยังไม่สิ้นเปลืองเรื่องค่าบำรุงรักษาด้วยนะคะ
สุดยอดเลยครับ เหมาะสำหรับเป็นมอเตอร์ไซค์ยุคใหม่ที่แท้ทรูเลยครับ และนี่เขาเรียกชื่อรุ่นอะไรครับเนี่ย
อ๋อ รุ่นนี้คือ Saber Tiger ค่ะ สนุกทุกการเดินทางขับขี่ได้ไกลไร้กังวล เพราะว่าใส่แบตเตอรี่ได้ 2 ก้อน แถมยัง swap เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ด้วยนะคะ เหมาะทุกการใช้งานจริงๆอุ้ยจดได้สิคะพี่ขา
จดทะเบียนได้หรือเปล่าครับ
ขับแล้วหล่อเท่มีสไตล์แถมดีไซน์สวยเร้าใจทุกการขับขี่แน่นอนค่ะ
งั้นพี่เอา Saber Tiger คันหนึ่งแล้วกันครับ
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าพี่เนี่ยอยากจะเท่ อยากจะทันสมัย ฉลาดเลือกฉลาดใช้ต้องมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เท่านั้นครับผม
AJ พระเอก EV มีจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ
ซื้อนะ
แถมด้วยนะ
ได้เลยจ้า เฮ้ยเฮ้ยพี่จิ๊บเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ไนกี้
ทำไมเดินมาหน้าเซ็งอะไรขนาดนี้เนี่ย นี่เพิ่งได้ข่าวว่าพาเมียไปเที่ยวต่างประเทศมาไม่ใช่เหรอฮะแล้วยังมาเซ็งอีก
รู้ดิ รู้ดิ
ทำไมอ่ะ
เซ็งก็ดิ
จะเซ็งเรื่องอะไร
ก็พาไปเที่ยวปารีสอยากไปไงก็พาไปปีนหอไอเฟลเล่นพอกรุบกริบ
ปีนหอไอเฟลโรแมนติกน่าดูเลยนะพี่เนี่ย ตามใจเมียพี่จะตลอดเลยเนี่ย
ก็ตามใจมันไปงั้นแหละมันปีนได้แป๊บเดียวนะมันบ่นแล้ว
บ่นอะไร
อากาศร้อนกลัวผิวเสีย
เออ
อยากไปเดินห้องแอร์อยากไปเดินห้าง
เออ
พี่ก็เลยจัดให้
ก็เลยพามันไปเดินห้าง
ถีบมาจากหอไอเฟลลงมาเลย
เฮ้ย นี่ใครอ่ะ
เมียพี่ไง
เมียพี่เหรอ
เออ
โอ้ตกหอไอเฟลเหี่ยวทั้งตัวเลยนะพี่
โอ้โหเดี๋ยวยิงไอ้นี่ก่อนไอ้ผัวทรยศ
นี่เข้าตำราเลย
ฮะ แกคิดฆ่าฉัน ถีบฉันลงมาจากหอระฆัง
หอไอเฟล
หอนาฬิกา
หอไอเฟล
หอดูดาวบรรหาร
เที่ยวด้วยกันจริงเปล่าวะเนี่ย
หอไอเฟล
หอไอเฟล ตอนที่แกถีบฉันตกลงมาข้างล่างอ่ะ ขายังไม่หักหรอก
อ้าวแล้วไปหักตอนไหนอ่ะ
หักอีตอนที่ไอ้พวกไปช่วยแล้วมันเหยียบขาหัก
อ้าว
หัวทรยศคิดคด
อย่า ทำอะไรฉันเลย
ตายซะเถอะ เฮ้ย
เฮ้ยผิดด้าน
ซื้อปืนมาผิด
ไม่ได้ผิดที่ปืน
อย่าดีใจนะว่าแกจะไม่ตาย
สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
มีอะไรให้รับใช้ครับ
อ๋อคือคุณพี่นี่นะคะอยากจะลงทุนกับเชิญยิ้มบายเรนนี่ค่ะ
มาถูกที่แล้วครับคุณพี่ครับเรามีหลากหลายรูปแบบให้ร่วมลงทุนด้วยครับไม่ว่าจะเป็นร้านเชิญยิ้มสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมงครับเชิญยิ้มเอ็กซ์เพรสครับแล้วก็เชิญยิ้มสะดวกซักครับแล้วก็ยังมีตู้กดน้ำตู้ทำน้ำแข็งนะครับแล้วก็ตู้อัตโนมัติต่างๆและที่สำคัญครับตู้นี้เลยครับตู้เชิญยิ้มรับทรัพย์ลอตเตอรี่ครับ
โอ้โหเหมาะกับวัยรุ่นสร้างตัวแบบเจ๊เลยค่ะ
สุดยอดเลยครับเพราะว่าเราเน้นสร้างโอกาสสร้างรายได้สร้างอาชีพให้คุณลูกค้าได้เชิญยิ้มรับทรัพย์ไปกับพวกเราครับสนใจร่วมธุรกิจสนใจร่วมลงทุนโทรเบอร์นี้เลยครับ 0615347272
ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ๊เนี่ยสนใจร้านสะดวกทัก
สะดวกซักครับเจ๊
ร้านสะดวกซักนั่นแหละค่ะ
สะดวกซักและสะดวกรักด้วยไหมครับ
อุ๊ย จีบหรือเปล่าเนี่ย
เจ๊รู้ทันนะ เจ๊ครับถ้าเกิดว่าเราสองคนได้คบกันนะเจ๊ว่ามันจะเป็นยังไงเหรอครับ
โลกนี้คงไม่มีถนนนะคะ
เกี่ยวอะไรกับไม่มีถนนนะเจ๊
มันคงไม่มีทางเกิดขึ้นไงคะ
เจ๊ใจร้าย
เป็นจีบ
ไม่มีทางเลยเหรอเจ๊
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยววีวี เป็นอะไรเนี่ยฮะน่าเครียดมาเชียวปรึกษาเจ๊ได้นะ
นี่เจ๊ก็ไอ้แฟนตัวดีของฉันนะสิมันไม่เลิกเจ้าชู้สักทีอ่ะฉันละเบื่อจริงๆเลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
เรื่องแค่นี้เองปรึกษาเจ๊ได้นี่คืนก่อนนี่นะผัวเจ๊เลยค่ะ นี่เจ๊นะเจอรอยลิปสติกบนเสื้อกำลังซักผ้าอยู่เจอพอดีเลย
ตายแล้วแล้วนี่เจ๊ทำยังไงอะคะ
เจ๊ก็ทำเป็นเฉยทำตัวปกติเหมือนเดิมทำกับข้าวกินตอนเช้าแล้วก็เดินไปส่งที่รถแล้วก็ยิ้มจนกว่ามันจะขับรถออกจากบ้านทำเหมือนเดิมทุกเช้าเลย
โอ้ยเจ๊นี่สุดยอดเลยอะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยังไงเนี่ยทั้งที่รู้ว่าเขามีกิ๊กแต่เจ๊ก็ไม่ทำอะไรเขาเลย
ใครบอกไม่ทำเจ๊น่ะแอบตัดสายเบรกรถมันแล้วค่ะ ไอ้พวกนอกใจเมียมันต้องเจอแบบนี้ แป๊บนึงนะ ว่าแต่จะจีบเจ๊อยู่ไหมอ่ะ
โอ้ยเจ๊ยังถามเลยนะครับสายเบรกเจ๊ยังตัดเลยถ้าเจ๊จับได้ว่าผมมีอะไรกับใครเจ๊ไม่ตัดสายสว่านผมเลยเหรอครับ
ต้องลองดู
ลองครบเหรอครับ
ลองตัดดูก่อน
ไม่ได้ครับผมไม่ได้
คุณพี่นั่งรอก่อนค่ะคุณพี่ทำใจดีๆไว้
ไม่เอาไม่ต้องรอ
ประกาศแป๊บเดียว
ผมจะตายอยู่แล้วนะเนี่ยเลือดไหลจะหมดตัวอยู่แล้ว
คุณฮะกฎก็คือกฎนะฮะคุณจะแซงคิวเหรอมีมารยาทหรือเปล่า ฮะ
เอาผมต้องรอครับ
นี่คุณเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าเจ็บแค่นี้นิดๆหน่อยๆทนไม่ได้คนอื่นเขาก็ป่วยเหมือนคุณนั่นแหละ
เขาก็ไม่ได้โดนแทงอะไร
เชิญเชิญฮะ
หายใจลึกๆพี่คุณหายใจลึกๆทำใจดีค่ะเอ้ยนี่เรามานั่งรอ
โอเคเดี๋ยวผมพักผ่อน
นั่งก่อนเลยอ่ะคิวต่อไปเชิญ
ไปค่ะ
ไม่เป็นไร
คุณอย่าร้องดังนะฮะโรงพยาบาลอย่าร้องดังนะ เกรงใจใกล้คนอื่นเขาด้วย
ครับผม
สวัสดีครับ
อาการหมอเป็นไงบ้างครับ
อาการหมอตอนนี้ก็ไอคอกไอแคกไอกระดอกกระแดกไอจนลูกกระเดือกแทบเด้งไปดูอะไรของคุณ หมอไม่ได้ผมต้องถาม
อ๋อครับผมครับผม
คุณเป็นยังไงบ้าง
ผมเล่าเลยนะครับหมอ
มีอะไรบอกหมอเลยครับ
ผมปวดฉี่ครับ
ปวดฉี่ก็ไปเข้าห้องน้ำสิครับมาปุ๊บเล่าให้หมอฟังทำไม
ใช่อย่างนี้คือเมื่อคืนก่อนเนี่ยผมปวดฉี่
เหตุการณ์
เลยแวะฉี่ข้างทางเจอผู้หญิงคนนึงเนี่ยถูกโจรลวนลาม ผมจะเข้าไปห้าม
แล้วไงต่อฮะ
โจรเนี่ยมันก็เลยควักมืดออกมาฮะ
นี่ควักมีดหรือเปล่าฮะ
มืดนั่นแหละฮะ3 ทุ่มกว่าแล้วครับตอนนี้
ควักมาตอนมืดใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
แสดงว่าโจรมันควักมีดมันก็เลยแทงคุณ
ยังครับ ผมวิ่งหนีก่อนแล้วผมก็หกล้มลงครับ
พอคุณหกล้มโจรมันก็เลยแทงคุณ
ยังฮะ
ผมต้องฟังไหมเนี่ยเรื่อง มารักษาเนี่ยมาเล่าอะไรให้ผมฟังคุณ บ้าหรือเปล่าเนี่ย
แล้วบอกรีบ
แล้วคุณมาทำไมมาหาหมอเนี่ยมาทำไม
จริงๆวันนี้ผมตั้งใจมาซื้อยาไปให้โจนะฮะเผอิญโจรมันหล่อเอาหมอ
นี่มาซื้อยาไปให้โจร
ใช่ฮะ
แสดงว่าตกหลุมรักโจร
ใช่ค่ะ
ตกลงจะฆ่าหรือจะครับ
ครับก็ได้ค่ะ ค่ะก็ได้ครับ
อะไรเนี่ย
หมอครับ
ไงดีคะ
อย่าช็อตกันมากผมเจ็บ
คุณยังไม่ได้ทำบัตรเลยนะ รอแป๊บหนึ่งเอางี้เดี๋ยวจัดยาพวกอะไรเขาโดนอะไรมั้งอ่ะ
เหยียบครับเหยียบแล้วแก้วบาดเท้าเฉยๆ
เอายาแดงเอาอะไรไปก่อน
หรือจะให้ตังค์เขาไป11 บาทดีคะ
นะ
ไปซื้อพลาสเตอร์
จัดยาให้เขาดีกว่า
เอาได้ค่ะ
เดี๋ยวคุณไปนั่งรอยาแป๊บนึง
ได้ฮะได้
นั่งรอยาแป๊บ
ตกหลุมรักโจรเหรอ
ใช่คุณแม่
เราเป็นบ่อยนะเมื่อก่อนให้เงินสดเดี๋ยวนี้เราซื้อกระเป๋าให้แล้วใช่ไหม
นี่แป๊บนะ เราก็รู้ทุกเรื่องเลยนะ
รู้ได้ไงฮะ
ซื้อกระเป๋าแล้วเงินสดไม่มีซื้อกระเป๋าแล้ว
ซื้อให้โจรเหรอคะ
ใช่ค่ะซื้อให้โจร
อุ้ยตายแล้ว
คุณนั่งรอก่อนสิ
จะมานั่งนี่ก่อน
เฮ้ยดึงแขนเขา
เขากำลังคุยกันอยู่
เกรงใจคนอื่นบ้างดิคุณเชิญครับ
คุณหมอคะ
เป็นอะไรไม่สบายอะไรฮะ
หนูไม่ได้เป็นอะไรหนูสบายดีค่ะ
อ้าวสบายดีแล้วมาหาหมอไหม
มาหาหมอเพราะต้องมาหาหมอแน่นอนค่ะเพราะว่าสามีหนูค่ะ
สามีคุณเป็นอะไร
สามีหนูนี่คือตอนนี้นะคะเขาคิดว่าเขาเนี่ยแบบล่องหนได้ค่ะ ล่องหนได้แล้วก็ไปไหนมาไหนคือไม่มีใครเห็นอะไรแบบนี้ค่ะอยากจะมาหาหมอ
อาการน่าจะเป็นโรคคนแก่นะฮะอาจจะหลงหลงลืมลืมต่อไปอาจจะเป็นอัลไซเมอร์ได้
ไม่รู้หนูไม่รู้
ถ้าไม่รู้งี้ปรึกษาหมอดีแล้วถ้าอย่างเงี้ยนะผมว่าบางทีเนี่ยนะเขาคิดว่าตัวเองหายตัวได้
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคุณก็เล่นกับเขาหน่อยดิครับแกล้งทำไม่เห็นเขาอุ้ยคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนแค่นั้นเขาก็มีความสุขแล้ว
อ๋อเหรอคะได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวแต่หนูขอให้สามีหนูมาเจอคุณหมอแป๊บนึงนะคะป๋ามาหาหน่อยค่ะเอ้า เอาป๋าไปไหนแล้วอะ
ไม่มีใครเชื่อว่าเราหายตัวได้
ไม่อยู่
มายังครับสามีคุณมายังครับ
คือหนูอะเรียกเขามานานแล้วแต่ยังไม่เห็นเขาอะ
โอ้ยถ้าอย่างนี้นะไม่มีใครเห็นนี่แก้ผ้าเลย แก้ผ้าเดินเลย
เขามายังครับ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมให้ผมรอนะ
อ้าวไม่มีใครเห็นอ้าวถอดเสื้อด้วย
เอ๊ะป๋าไปไหนนะ
ป๋าอยู่นี่
ทำไมคุณไม่เรียกเขาล่ะ
โอ้ยเดี๋ยว นี่คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว คุณมาแก้ผ้าอะไรเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
มาทำอะไรเลยแก้ผ้าอะไร
ตายแต่เห็นเล่น TikTok เห็นเหรอเนี่ย
เห็นตั้งแต่เข้ามาตั้งนานแล้ว
เอ้าแล้วทำไมไม่บอก
จะบ้าผู้หญิงเยอะแยะมายืนทำอะไรเนี่ย
เอ้าก็เห็นนึกว่านึกไม่เห็นก็แก้ผ้าเลย
กลับไปนั่งต่อที่บ้านเลยครับเชิญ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 
ไปหัวไป
เห็นแล้วเหรอ
เร็วๆพาออกไป
อ่ะคุณเชิญฮะคนสุดท้ายเลยมาเร็ว จะได้จบๆมานี่เลยครับอ้าวเชิญนั่งเลยครับ ตรงประบัติเลยครับสักพระโมคคราพระขวันปิดตาณเบื้องหลังสองสีข้างลงอักขระณจังงังหน้าผากฝังเหล็กกล้าเพชรตาแมว
สาธุสาธุ99สาธุ99สาธุ99
ใช่
ก็บอกสิอาจารย์
เปิดตรงนี้ทำไม
เอาให้ตักข้างหลังไง
โอ้โห อาจารย์มันเด็กโอ้ย อาจารย์
อ๋อขักยังไหมยังไม่ขักเลยดิอย่างนี้
อ้าว